โรงเรียนวัดคลองคูณ ภายใต้การนำของนางสาวโชติกา อมรธรรมวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองคูณ ได้จัดกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ วัดคลองคูณ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนา 2. เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา 3. เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไว้ให้ดำรงอยู่ตลอดไป โดยกิจกรรมมีดังนี้ เวลา 8 นาฬิกา คณะครูและนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เดินทางไปยังวัดคลองคูณ เวลา 8 นาฬิกา 10 นาที คณะครูและนักเรียนร่วมพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถวัดคลองคูณ รายงานโดย นางสาววิไลลักษณ์ เกตปาน